ครับนมัสการครับ ไม่ทราบหลวงพ่อชื่อฉายาแล้วก็ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับวิปัสสนา
อาตมาพระกิจจากิติสาโร อยู่ที่วัดประสาท เป็นอาจารย์สอน เกี่ยวกับวิปัสสนา ทั้งเป็นอาจารย์พิเศษ ของมหาจุฬาด้วยเป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องวิปัสสนาโดยตรง ที่ มหาจุฬานั้น จะสอนแบบสติปัฏฐานสี่ ซึ่งว่าถ้าหากว่า การที่ว่าทำไมถึงที่นั่นเขาถึงสติปัฏฐานสี่เพราะว่า เป็นการที่ว่าทำให้มันหลุดพ้นได้ เพราะว่า ถ้าหากว่าเราฝึกปฏิบัติแล้วเนี่ย ตอนนี้ชาวพุทธของเราเนี่ยเป็นผู้ที่ว่า รู้จักเรื่องของการหนึ่งก็คือการศีลสมาธิ ใช่ไหม แต่ปัญญานี่ยังไม่น่ะมีเรียกว่าทาน ศีล แต่ว่าสมาธินี่น้อยปัญญายิ่งน้อยใหญ่แต่ถ้าหากว่า ได้มาฝึกสติปัฏฐานสี่แบบของ มหาจุฬาแล้วเนี่ย หรือว่าทางเรื่องของ ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยได้ พวกพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยจะได้ได้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถจะหลุดพ้น เพราะว่าที่เราปฏิบัติกันอยู่ทุกวันเนี่ย โดยมากจะเป็นปฏิบัติเรื่องสมถะ สมถะเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ว่าเป็นเรื่องของฌาน ฌานเนี่ยถึงจะเหาะเหินเดินอากาศจะรู้อะไรต่างๆได้เยอะ แต่ว่า ไม่สามารถจะพ้นทุกข์ได้ ถ้าจะพ้นทุกข์ได้ จะต้อง ฝึกเรื่องสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้างก็คือกายเวทนาจิตธรรมใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็ขอบอก เบื้องต้นไว้ก่อนว่า สติปัฏฐานสี่ที่นี่เขาสอนแบบสติปัฏฐานสี่ก็ได้ หรือจะสายไหนก็ได้เพราะว่าอาตมาภาพ ได้ฝึก และอบรมเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมนี้ มาหลายสำนัก หลายครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นจะเข้าใจอะไรอะไรได้ดีเยอะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าหากว่าจะบรรลุธรรมได้ หรือจะไปนิพพานได้ จะต้อง ฝึก หรือว่าปฏิบัติเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่ ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เนี่ยมันก็ดี แม้กระทั่งการที่ว่าเรา สามารถจะ ระงับ ความ โลภความโกรธ ได้ แต่ความหลงนี่บางทีเราไม่รู้ว่ามันหลงมันไม่รู้แต่ขอบอกเลยว่า ถ้าหากว่าเรื่องความโลภความโกรธ ถ้าหากว่าเรารู้จักกำหนดแล้วมันจะดับ จากประสบการณ์ ของอาตมาเองและจากประสบการณ์ของลูกศิษย์ ก็ มีหลายคนมาบอกแล้วเออเดี๋ยวนี้ เขาดีขึ้นเพราะว่าเวลาโกรธเขาก็กำหนดรู้ กำหนดรู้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 จนเรียกว่า ให้ความโกรธนั้น หมดไป คราวแรกอาจจะนานหน่อย แต่พอปฏิบัติไปพอพอรู้ปุ๊บมันก็จะหายไป นะก็อยากจะขอ เรียนเชิญท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่สนใจที่จะปฏิบัติธรรม ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือปฏิบัตินั้นก็เชิญมาที่นี่ได้ที่วัดประสาทบุญญาวาสเราเนี่ย จะมีสถานที่ให้ อย่างเรียบร้อยแล้วก็มีครูอาจารย์คืออาตมา หรือบางที เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติบางข้อหรือว่าการอธิบายบางอย่าง ก็ลองเจ้าเอาท่านเจ้าว่าท่านก็จะช่วยอธิบายให้ได้ที่นี่ก็จะมี หมอก็ หมอที่วชิระก็มาปฏิบัติ แต่เป็นปฏิบัติแบบเป็นส่วนตัวก็ได้เป็นกลุ่มก็ได้ขอให้มาติดต่อ โดยตรงว่าเออ อย่างสมมติว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าเสาร์อาทิตย์ สามสองวัน จะมาฝึกปฏิบัติที่นี่ ขอให้จัดที่ให้ด้วยเราก็จะมีที่ทางให้ ไอ้ที่ของเราเนี่ยสะดวกสบาย มามีพรมนะบางทีฝึกก็ฝึกบนพรมก็ได้หรือฝึกโคนต้นไม้เราก็มีให้เพราะทุกอย่างเนี่ย ตั้งแต่อาตมาปฏิบัติมาเนี่ยนะหลายสถานที่เยอะแยะไปหมด ทั้งสายวัดป่าทั้งสาย ทาง เรียกว่าสายดังๆสายสายที่ว่าไปปฏิบัติมาเนี่ยเห็นว่าวัดประสาทเราเนี่ย เป็นสถานที่ที่ ดีที่สุดเพราะมันง่าย มันง่ายอะไร โคนต้นไม้ก็มี จะเดินตรงไหนจะนั่งตรงไหนก็สะดวกสบายนะอ้าวร้อนก็มี ห้องติดแอร์ให้ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญญาติโยม หรือท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่จะมา ยิ่งถ้าหากว่ามาเป็นกลุ่มเป็นคณะ อาจจะเป็น สองคนสามคนนะแล้วก็มาพัก หรือห้าคนสิบคนเนี่ย กี่คนก็แล้วแต่ทางวัดเนี่ย สามารถจะ รับรองท่านได้ ให้ความสะดวกท่านได้ทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องสถานที่และการปฏิบัติ อาตมาก็ขอเจริญพร